สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 3 กรกฎาคม ช่วงนี้ฟุตบอลทีมชาติกำลังอยู่ช่วงพักการแข่งขัน เพื่อรอเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ก็ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจจึงคัดกันมาให้ 2 คู่เหมือนเดิม หากชอบกันตามกันมา แต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตี 5 ครึ่งในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา โคลัมบัสครูเจอกับแนชวิลล์เอสซีโดยคู่นี้โคลัมบัสต่อ 1.25 ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นโคลัมบัสชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแนชวิลล์ชนะ 2 ครั้ง ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของโคลัมบัสชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 3 เข้าวิน 7 เสมอ 0 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 9 ครั้ง ส่วนด้านแนชวิลล์10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เข้าวิน 5 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง คู่นี้โคลัมบัสกำลังอยู่ช่วงความมั่นใจหลังชนะมาแล้ว 2 เกมติดต่อกันและยิงไปถึง 9 ประตู แต่สถิติการเล่นในบ้านก็ไม่ดีมากนักหลังและ 5 นัดหลังสุดเสมอไปถึง 4 เกม ส่วนทางด้านแนชวิลล์ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ โดย 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 แต่ถ้านับเฉพาะผลงานเกมเยือนพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน ซึ่งราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อถึง 1.25 แอดมินคิดว่าอาจจะสูงเกินไปสักหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่รองทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงโคลัมบัสเสมอแนชวิลล์1-1 ส่วนอีกคู่เวลา7โมงครึ่งในฟุตบอลลีกบราซิลแอตเลติโกมิเนโรเจอกับฟลาเมงโก โดยแฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาให้เป็นราคาเสมอ ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดที่เจอกันเป็นมิเนโรชนะ 2 ครั้งเสมอ 0 ครั้งและฟลาเมงโกชนะ 3 ครั้ง ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของมิเนโรชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของฟลาเมงโกชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เข้าวิน 6 เสมอ 2 เสีย 2 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง คู่นี้มิไนโรฟอร์มแผ่วต่อเนื่องหลังสะกดชัยได้แค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุด เช่นเดียวกับสถิติในรังก็ฝืดสนิท เอาชนะใครไม่ได้ต่อเนื่องมา 4 นัด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเจอกับพาเมรัสทีมอันดับที่ 4 โดยโดนบุกมาถล่มถึง 4-0 ส่วนฟลาเมงโกผลงานดุดันต่อเนื่องโดยฟาดชัยมาแล้ว 3 เกมจาก 4 แมตช์หลังสุด อีกทั้งพลาดท่านอกบ้านแค่ 2 นัดจาก 10 เกมหลังสุดในลีก ดังนั้นภาพรวมจ่าฝูงข่มชัดเจน ราคาเปิดมาเสมอแนะอยู่ฟลาเมงโกไม่น่าเจ็บตัว ฟันธงฟลาเมงโกบุกชนะมิไนโร1-0 และนี่คือการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 3 กรกฎาคม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ